ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมยุทธบารมียุตินทโลนะครับ วันนี้มาตามคำสัญญาเนาะที่ให้ไว้ว่าจะมีวัตถุมงคลหลวงปู่เข้ามา คือ เอ่อมีดหมอเนาะคลิปที่แล้วพอดีมีดหมอทำคลิป ทำคลิปเอ่อพาชมนะดูความสวยของมีดหมอครับโดนปิดหมดเลยนะครับ ทั้งสองเล่มเนาะ แต่ก็พอดีอันนี้เนาะอันนี้เหลือของพี่ชายผมนะ ด้ามนี้สวยด้ามใหญ่นะใครเก็บไว้ด้ามหนึ่งครับ ผมเก็บไว้ให้แกนะครับนี่อันนี้อันนี้ของแกนะอันนี้คือติดจองนะของแกแล้วเนาะ ด้ามนี้ด้ามใหญ่กว่าเขานะครับ นี่นะครับ ติดจองไว้เนาะด้ามหนึ่งส่วนใครที่ที่อยากรับนะครับอยากรับมีดหมออีกนะครับคือเดี๋ยวผมจะมี ประมาณวันศุกร์หรือวันเสาร์ว่าเดี๋ยวจะเอาเข้ามาอีกห้าเล่มนะครับตอนนี้มีมีออเดอร์จองกับผมมาสองเล่มแล้วเนาะ ก็เหลือสามเล่มที่จะมีจองกับจะที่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 จะมีเหลือเนาะ ที่จะมีเหลือนะครับสำหรับมีดหมอเนาะมีจองกับผมมาแล้วสองเล่มนะครับ อ่าครับท่านใครถ้าท่านใดอยากจองก็ติดต่อมาผมได้เนาะศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะครับ เบอร์เดิมลายเดิมนะครับพี่ลายเดิมนะเอาวันนี้ก็พามาชมนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับพามาชมนะวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ วันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับวันนี้ สอบถามกันมาเยอะเยอะเหลือเกินนะครับผมบอกได้เลยนะครับ นี่เสมาครับอัปปาก้านะ มาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับพี่ๆดูนะครับ มีอยู่สี่ครับมีอยู่สี่เหรียญนะครับอัปปาก้านะ นี่ นี่นะครับอืม นี่ครับความสวยเหมือนเดิมครับ คัดสวยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ เหมือนเดิมนะครับผมคัดสวยอยู่แล้วนะครับเหรียญ นี่ครับ นะ มี อัปปาก้านะครับอัปปาก้า อัปปาก้ามีอยู่สี่เหรียญเนาะสวยเหมือนกันทุกเหรียญแล้วครับนะ อัปปาก้ามีอยู่สี่เหรียญนะพี่ๆสี่เหรียญนี้ผมเปิดราคาเดิมนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แบ่งเหมือนเดิมแบ่งเหมือนเดิมนะครับอ่าปีห้าสามเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ นะครับ นี่มีมีทองแดงมีทองแดงมีมีหนึ่งเองครับตอนแรกมีมาสองโดนปิดไปหนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับทองแดงเนาะสวยเหมือนกันทองแดงครับ นี่ครับ อืม เงาวับ เแท้นะครับนี่ก็ จุดดูมีครับนี่นี่ความคมนะ ผมดูแล้วนะประกันแท้ครับ อันนี้ทองแดงเก้าร้อยนะครับพี่ๆเก้าร้อยบาทนะเหมือนเดิมนะครับ ทองแดงเก้าร้อยนะครับ แต่ถ้าใครอยากรับคู่นะครับอ่าปากกาหนึ่งพันทองแดงเก้าร้อยแต่ถ้าใครรับคู่แบบนี้ก็มีแค่คู่เดียวนะครับเพราะทองแดงมีมีอยู่เหรียญเดียวถ้าอันนี้นะครับถ้าเป็นคู่แบบนี้มีคู่เดียวนะถ้าใครรับผมก็เอาแค่พันแปดพอนะครับพี่ๆปกติถ้าคู่แบบนี้ก็ สองพัน นะทองแดงเก้าร้อยก็เอาเก้าพันหนึ่งแต่ถ้ารับไปแบบทั้งคู่เลยนะเอาพันแปดพอครับแล้วแต่มีคู่เดียวนะครับพี่ๆนะครับสนใจก็ทักมาศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนี่ครับ นี่เบอร์ผม ไอ ดี ไลน์ก็ตามนี้เลย เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป ขอเร็วๆหน่อยเนาะอันนี้เป็นอ่า เมื่อครั้งที่แล้วมาสองแล้วโดนปิดไปหมดแล้วครับอันนี้สองหรือสามเนี่ยจำไม่ได้พอดีมันเยอะนี่ครับ ก้าวหน้าดีๆก้าวหน้านะครับสร้างปีห้าสามนะครับก้าวหน้าดีนี่ เป็นเหรียญหนึ่ง ยี่หนึ่งในยี่สิบเหรียญนะครับที่นิยมของหลวงปู่หงเนาะนี่เนาะ นี่นะครับอ่าเหรียญก้าวหน้าดีนะครับแล้วก็มีพวกหยดน้ำมีอะไรพวกนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก้าวหน้าดีเป็นหนึ่งในยี่สิบเหรียญนะที่ติดอันดับยอดนิยมนะครับ อ่าก้าวหน้าดีนี่ผมเปิดที่ราคาเดิมนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับค่าส่งบ้านละห้าสิบเหมือนเดิมนะพี่ๆนะดูความสวยเนาะ นี่ครับไม่ต้องแกะนะพี่เนาะมันสวยอยู่แล้วนะถ้าใครสนใจก็ ขอขอรูปหลังไมค์ก็ได้ครับในไลน์ผมเนาะผมไม่อยากให้คลิปมัน ยาวนะมันตัดบ่อยนี่ประกันแท้แน่นอนเหมือนเดิมครับพี่ๆเนาะความสวย นี่ครับก้าวหน้าดีนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับใครสนใจก็ทักมานะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไปเนาะ นี่ครับ อันนี้นะครับได้มาใหม่เลย นะ ตอนแรกมีสองนะครับเหลือหนึ่ง อ่ากิ่งกิ่งพรหมปัญโญนะครับนี่ พรหมปัญโญนะครับ นี่นะครับกิ่งพรหมปัญโญนะครับ ช่างเหมือนสร้างฉลองอายุเก้าสิบสี่ปีหลวงปู่นะครับวัดเพชรบุรีนะครับออกที่วัดเพชรบุรีนะครับดูความสวยนะครับกิ่งพรหมปัญโญเนาะ นี่ นี่นะครับ นี่ครับ กล้องไม่ค่อยซูมด้วย อ่านี่นะครับพี่นะ ผมจะทำกล้องอ่านี่นี่ครับนี่เนาะ นี่นะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับพี่พี่ ลวดลายข้างหลังก็สวยงามนะครับสวยงามครับ ตามแบบฉบับของหลวงปู่นะครับนะครับอันนี้กิ่งพรหมปัญโญนะครับท่านใดสนใจผมเปิดบูชาอย่างเบานะครับ เบามากเลยนะครับกิ่งพรหมปัญโญเนี่ย ราคาเล่นหาก็ไปดูในท้องตลาดเอานะครับว่าเท่าไหร่ เนาะ อันนี้ผมเปิดเบาๆนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะพอนะครับเบาๆนะ กิ่งพรหมปัญโญนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่ออุด้านหลังด้วยนะนี่นะเดี๋ยวลืมให้ดู นี่ครับโอ้ชัดเจนนะครับ ด้านหลังเนาะ คมๆเลยนะพี่ๆนี่นะครับ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับท่านใดรับก็ค่าส่งห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับบ้านละห้าสิบขอผมแน่ค่าส่งนะครับ เรื่องค่าส่งเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้นะครับ ค่าส่งเยอะแยะ ค่าส่งก็แพงขึ้นนะครับพี่ๆเนาะ ต่อไปครับพี่น้ำหนุมานตอนแรกเข้ามาหกนะ ตอนนี้เหลือสองแล้วโดนปิดนะครับ หนุมานนะครับอันนี้เหลือสองแล้วนะพี่ นี่ครับ หนุมานนะครับ สร้างปีห้าสามเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับพี่ๆนี่นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตนนะครับ ดูไปแล้วนะความสวยเก๊แท้อะไรก็ นี่ครับต่อโค้ดหงชัดเจนนะ นี่ครับ ความสวยเหมือนเดิมครับหนุมานผม นี่นะ คาบเบ้าครับ นี่ นี่นะครับนะองค์ที่หนึ่งนะมีอยู่สององค์นะครับหนุมาน อ่ารอบไปแล้วผมเปิดพันสามนะผมจำไม่ผิดรอบนี้ผมได้มาเบากว่านิดนึงผมเปิดแค่พันสองนะหนุมานท่านใดสนใจก็ทักมานะครับพันสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับ อ่านี่นะครับหนุมาน เหมือนกันนะครับ นี่นะครับเหมือนกันเลย ความคมชัดนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ใบต่อใบประกันแท้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคครับ หนุมานนะครับ นะหนุมานนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทท่านใดสนใจก็ติดต่อศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอครับรอบนี้ถูกเนาะเก็บนะครับ มีให้เก็บก็เก็บนะพี่ๆนะราคาก็ผมไม่ได้แพง นะครับเบาที่สุดแล้วนะครับ หนุมานมีสองตนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับต่อไปนะครับพี่ๆนี่ นะครับอันนี้เป็นนะครับ อันนี้สร้างสวยนะครับเหรียญเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นเจริญชัยมงคลนะครับ เหรียญนะครับเป็นเหรียญเสมานะ กระไหล่ทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตามหน้ากล่องเลยนะครับ หน้ากล่องปีห้าหกนะครับพี่ทันทันหลวงปู่เนาะ เหรียญเจริญรุ่นเจริญชัยมงคลนะครับดูให้ดูความสวยนะพี่พี่ สวยจริงๆนะครับทำเหมือนเหรียญพุทธะเลยนะครับและเป็นกระไหล่ทองยิ่งยิ่งกระไหล่ทองยิ่งสวยไปใหญ่เลยนะพี่พี่นะ นี่ นี่เห็นไหมครับ สวยไหมครับ ดูด้านหลังเนาะสวยจริงๆนะครับขี้ปิ้นแท้แน่นอนครับไม่ต้องดูอะไรมาก ต่อโค้ดของสังกติชัดเจนนะนะพี่นะเดี๋ยวผมซูมให้อีกนิดนึงกลัวมันจะไม่ชัด นี่ครับ นี่สวยจริงๆถ้าใครชอบนะครับนี่ กระไหลทองด้วยนะครับสร้างน้อยสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับกระไหลทอง นี่ นี่นะครับ เหรียญนะครับเสมารุ่นเจริญชัยมงคลครับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโญนะครับสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับทันหลวงปู่เนาะ สวยนะครับ กระไหลทองนะครับขึ้นคอนี่อย่างงามเลยนะพี่ๆนะอันนี้ผมเปิดไม่แพงหรอกพี่ที่อื่นก็อาจจะแพงนะกระไหลทองนะ อืมเปิดแบ่งให้บูชา ไม่รู้เอา กระไหลทองผมเปิดแบ่งนะพี่นะ พันสามพอครับอ่ะ ใครสนใจก็ โทรมาหาผมนะมีเหรียญเดียวด้วยใครเร็วใครได้นะครับ พันสามนะครับพี่ๆสนใจก็ ติดต่อมานะครับ ต่อไปครับพี่ๆต่อไป ครับ นี่ครับ ขุนแผนเนาะไม่ได้หาไม่ได้เจอนานแล้วนะเนื้อสวยด้วยนะ ปีห้าสามเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับตะกรุดเงินสองเนาะ นี่เห็นไหมพี่ ใครที่สายขุนแผนนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูแป๊บ นะครับ นี่นะครับ นี่ สายขุนแผนไม่ควรพลาดนะครับความคมชัดแท้แน่นอนครับคมขนาดนี้ตะกรุดเงินสองดอกนะครับ ขุนแผนนี่หลวงปู่หงส์ผมพันพรหมปัญโญครับเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขปีห้าสามนะครับเนื้อนี้หายากนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับผมให้ดูเนาะ ประมาณนี้เนาะความสวยสวยแน่นอนครับดูความคมนะ พระผงพุทธคุณนะครับปีห้าสามนะครับสนใจผมเปิดแค่พันเดียวครับเนื้อนี้พันเดียวพอพี่แบ่งกันค่าส่งห้าสิบเหมือนเดิมครับ นะครับ พันเดียวเนาะ สนใจก็ติดต่อมานะครับเนี่ยเป็นแผนนะครับ ต่อไปนะครับพี่ อ่ะลูกอมแซยิดนะครับ ปีสี่สองยังยังมีมีอยู่สองได้มาสองนะรอบนี้ ท่านใดสนใจลูกละห้าร้อยครับพี่นะปล่อยปล่อยเบาเลย เนี่ยลูกอมแซยิดนะ รอบที่แล้วมาก็หมดนะถามถึงกันอ่ะผมเอามาให้แล้ว มีใครปิดผมไหมนะลูกละห้าร้อย เนี่ย เนี่ย เนี่ยแซยิดนะครับแปดสิบสองปีนะครับนะ นะมีติข้างหลังนะมีสองลูกนะครับมี นี่ ครับลูกละห้าร้อยท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมานะครับ ไปเร็วๆหน่อยนะพี่เนาะ นะครับนี่นะ นะครับ อ่า อ๋อผมลืมโปรโมชั่นนะครับลืมบอกพี่ๆนะโปรโมชั่น อ่าโปรโมชั่นผมนะถ้าใครจบบินผมนะ บิน สองท่านแรกนะครับ สามพัน บาทนะครับตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปนะผมมีแถมนี่เลยนะพี่ๆโอ้ยผมลืมเลยนี่ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทแรกนะครับ ใครจบบินเร็วก็ได้เร็วนะครับนี่หนุมานหลวงพ่อทองนะครับสวยจริงๆนะครับผมแถมให้ไปเลยครับครบ สามพัน นะครับแถมไปพร้อมกับ รายการที่พี่ปิดผมนะครับนี่หนุมานหลวงพ่อทองนะครับ มนพระการนะนี่หลวงพ่อทอง สุทธสีโลนะครับ นี่สวยสร้างน้อยด้วยเนื้อนี้นะ ต่อโค้ดรันเบอร์ชัดเจนนะครับผมไม่อยากช้านะครับเอาเร็วๆนะสวยจริงๆนะเอาหนุมานผมแถมนะครับใครปิดผม สามพัน นะครับ ก็มีแค่สองท่านนะครับผมมีแค่ของแถมแค่สองอันอ่าหนุมานหนึ่งให้เลือกเอานะครับใครใครก่อนก็เลือกก่อนอ่ะอันที่สองที่ผมจะแถมนะครับบินที่สอง ถ้าใครปิดนี่เต่าหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับเต่าสุขใจปีหกสามนะผมแถมไปเลยนะครับ สามพัน บาทนะครับ บินหนึ่งนะครับเลือกเอาใครปิดผมครบก่อนก็มาเลือกเอาจะเอาเต่าหรือจะเอาหนุมานนะพี่ๆนะ สวยครับประกันแท้ครับเต่าปู่หลิวเนาะ สวยนะครับแดงแป๊ดเลยครับ นะ อันนี้ของแถมนะ สามพัน บาทนะครับ ไม่เยอะนะพี่ปิดสองรายการก็ครบแล้วมั้ง สามพัน บาทนะได้ไปนะครับเลือกเอาจะเอาเต่าหรือจะเอาหนุมานนะครับ แค่นี้ครับ ต่อไปนะต่อไปของเรานะพี่ๆนะ โอ้ยโทษโทษโทษครับ นี่ครับต่อไปนะครับเป็น เม็ดยานะครับเม็ดยาหรือเม็ดเม็ดยาเนี่ยครับผมมีอยู่สามนะพี่ๆนะ แต่เป็นรุ่นสองนะพี่ แต่สวยนะอันนี้ผมเปิดให้เบาแบ่ง เนี่ย โอ้ยเล็กจัดเลยพี่ เนี่ย นี่ครับอ่ะชัดๆอย่างนี้นะเล็กนะครับซูมก็แตก นี่นะครับเนี่ย มีอยู่สามอ่ะให้ดูแค่นี้ดีกว่ามีอยู่สามแต่แท้แน่นอนครับ ประกันนะ นี่ครับ ปีห้าห้านะครับ มีอยู่สามเม็ดนะครับพี่พี่ เปิดแบ่งครับ นะสวยนะ เดี๋ยวซูมให้ดูสักนิดนึงเผื่อใครอยากเห็นนะ อันนี้ดูหน้าหลวงปู่นะชัดเจนนะครับ จับไม่ค่อยอยู่นะครับก็ เล็กเหลือเกินนะครับเนี่ยผมมีอยู่สามนะผมเปิดเบาเลย ว่าจะเปิดเจ็ดร้อยแล้วผมเปิดหกร้อยพอนะพี่ๆนะเอาหกร้อยพอครับ หกร้อยนะครับมีอยู่สามเม็ดใครเร็วใครได้นะครับแบ่งไปนะครับ นะครับผม ครับต่อไปนะครับเร็วๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปตัดต่อคลิปเองนะครับพี่ๆอ่ะอันนี้เหรียญ ยอดนิยมเหมือนกันครับได้มาหนึ่งเหรียญนะพี่ๆเจริญพรล่างโคตรสวยเลยผมบอกเลยใครไม่ใครไม่เก็บนี่เสียดายนะนี่ เนาะเจริญพรล่างนะนี่เหรียญยอดนิยมหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะหนึ่งในยี่สิบเหรียญนะครับแต่ก่อนผมเปิดอยู่ดูในคลิปย้อนหลังนะพี่นะประกันแท้แล้วดูความสวยนะนี่สวยจริง บอกเลย นะครับ รอบไปแล้วอ๋อแต่ก่อนผมเปิดอยู่ สองพันห้าร้อย สองพันสามร้อย นะครับประมาณนี้ไม่ต่ำนะวันนี้ครับฟังดีๆราคานะสวยครับ บอกเลยว่าสวยผมดูให้แล้วนะเนี่ยแท้แน่นอนนะครับ ตำหนิมีนะ เจริญพรล่างผมเปิดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีเหรียญเดียวนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับมีแค่เหรียญเดียวจริงๆนะแบ่งเลยนะ นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะเบอร์ผมนี่นะ นี่นะครับ นี่ ครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองหรือแอดไลน์มาได้นะครับ ต่อไปครับพี่ต่อไป นี่ครับพี่นาคปกนะครับ นาคปกสวยอยู่นะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะพี่นะ นี่เป็นปีสี่สองนะไม่ใช่ปกฟักทองนะนี่สี่สองชัดเจนนะ ไม่ค่อยอยากซูมนะมันจะแตก อ่านี่หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับปีสี่สองนะครับแท้แน่นอนนะครับนี่ขอบตัด นี่นะครับอ่ะ ปีสี่สองนะครับเปิดแบ่งหนึ่งพันเดียวครับเนาะพันเดียวพอไม่เอาเยอะ นะครับ ต่อไปนะครับเอาเร็วๆเนาะ อ่ะอันนี้ อันนี้ไม่เคยเห็นหรอกพี่ๆนะน่าจะไม่เคยอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับต่อโค้ดดอกไม้ นะครับหลังพระแม่ธรณีหายากอีกต่างหากนะพี่ๆนะ และอีกและที่หายากสุดๆก็คือเป็นกระไหล่เงินเนาะนี่มันเป็นกระไหล่เงินนะครับมันไม่ใช่ทองแดงนะครับไม่ใช่ทองแดงรมดำนะครับดูนะครับความเงานะครับกระไหล่เงินนะครับตัวตัด นี่ชัดเจนนะครับแท้แน่นอนกระไหล่เงินต่อโค้ดดอกไม้หลังพระแม่ธรณีหายากสุดๆมีหนึ่งเหรียญเหรียญเดียวนะครับหาเจอเพิ่งผ่านตาผ่านมือแค่เหรียญเดียวนะครับใครอยากเก็บก็เก็บครับผมแบ่งให้นะ ก็เหรียญธรรมดาพร้อมกล่อง ผมก็ เท่าไหร่นะพันสองแล้วเนาะอันนี้เหรียญกระไหล่เงิน เอาผมแบ่งนะ แบ่งแบ่งพี่ๆนะเอาสลับไปสลับมา ผมเอาเอาเหรียญเดียวนะไม่มีกล่องนะแต่พระแม่ธรณีนะพี่พันสามพอ ใครสนใจก็รับมาครับผมถูกสุดๆแล้ว ไม่รู้เอากำไรที่ไหนนะพี่ๆนะ ลดแลกแจกแถมนะครับอันนี้ครับพี่อ่ะมาดูกันต่อนะ เนี่ย อันนี้นะครับ เป็นลูกอมพรหมคุณเก้าสี่นะครับหลัง หลังหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับหลังยันยุ่งเนี่ยครับสวย นี่ ชมนะครับ นี่เนาะ เนื้อทองระฆังเออเนื้อทองระฆังนะครับพี่ๆนะมีอันเดียวนะมีองค์เดียวนี่แหละนะครับ นะครับทองระฆังด้วยนะครับ เปิดแบ่งเลยพันสองร้อยพอครับนี่เนื้อทองระฆังด้วยสร้างปีห้าสี่นะครับพี่ๆอ่ะสวย สวยแน่นอนหลังยันยุ่งด้วยครับอ่ะ เก็บกันนะครับสนใจก็ทักมาครับ นี่ครับมีอยู่หนึ่งเดียวนะครับ ต่อไปครับ ครับ อ่ะต่อไปนะครับนี่พี่ๆถามหากันเยอะเนาะได้มาสองเอง อ่าพญาพาลีครับพญาพาลีผู้ชนะนะครับ รุ่นแรกนะครับพญาพาลีรุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับเนื้อ ผงว่าน เทพประธานนะครับเนื้อผงเทพประธานนะเดี๋ยวผมค่อยๆหยิบนั่น จะจะเสียนะเนี่ยอ่ะหยิบให้ชมนะครับ ผงเทพประธานนะปีรุ่นแรกนะครับอันนี้รุ่นแรกนะ พาลีนะครับรุ่นแรกนะครับ ครับนะครับพญาพาลีก็ขึ้นชื่อว่าพญาพาลีก็คือผู้ชนะนะครับพาลีผู้ชนะนะครับ นี่นะ อ๋อนี่ครับเป็นผงนะเนื้อผงเนาะนี่ นี่ครับ มีสองสององค์นะครับ นี่ครับ นะครับ เนื้อผงเทพประธานนะครับเป็นรุ่นแรกนะพี่ๆรุ่นแรกนะ มาดูกันผมจะเปิดเท่าไหร่นี่รุ่นแรกนะรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับพญาพาลีผู้ชนะครับ ในเว็บนะครับ พันขึ้นครับพันห้าขึ้นแน่นอนครับเนื้อผงแบบนี้นะครับ อ่ะผมมีอยู่สองนะพี่ประกันแท้ด้วยนะผมมีอยู่สองนะอ่ะ เอาไม่แพงหรอกอ่ะผมมีแค่สองเนี่ยแบ่งให้พี่สองเลย อ่ะ เอา องค์ละแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะเลขสวยท่านได้ ได้ไปก็เก้าหน้า เก้าอย่างเดียวนะแปดร้อยเก้าสิบเก้าเอาดูผมเปิดนะผมจะเอากำไรที่ไหนนะพี่ๆนะ นะครับเอาดูนะพญาพาลีนะแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีสองตนนะครับ เอ่อ เด่นเรื่องอำนาจนะครับพวกอำนาจการแข่งขันการปกครองเนี่ยครับพญาพาลีนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมานะครับเดี๋ยวผมจะเก็บใส่ถุงให้ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะครับนะครับนี่เบอร์นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ นะวันนี้ก็ครบถ้วนนะพี่ๆนะวันนี้ของเยอะนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนับสนุนผมเรื่อยมานะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ถ้าท่านใดอุดหนุนผมครบบิน สามพัน นะก็ได้ ของแถมไปเลยนี่นะครับ นี่ครับหนุมานนะให้ดูแล้วครับกระเต่าหลวงปู่หลิวนะเต่าหลวงปู่หลิวปีหกสามนะครับ เต่าสุขใจนะครับสวยจริงๆนะ นะครับนี่ นะครับ รับไปเลยนะครับมีอยู่มีอยู่สองของแถมนะสองอันนะ ท่านใดครบ สามพัน ก็เอาไปเลยเลือกเอานะครับจะเอาเต่าหรือจะเอาหนุมาน นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมด้วยมานะครับนะครับขอขอบคุณทุกท่านและขอบารมีหลวงปู่นะครับคุ้มครองทุกท่านนะครับ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครนะครับนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ทำมาค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับจบแค่นี้สนใจก็โทรมาครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะครับ เอานี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณครับ